เด็กดี พี่ปอกับน้องป่าน ตอน เราแต่งตัวเองได้ เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามาในห้องนอน พี่ปอตื่นขึ้นมาก่อน ขณะที่น้องป่านยังหลับอยู่ พี่ปอจึงหันมาปลุกน้องสาว
ตื่นได้แล้วน้องป่าน
น้องป่านลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงีย ก่อนที่จะถามว่า
เช้าแล้วหรือคะพี่ปอ
เมื่อสองพี่น้องแปรงฟัน ล้างหน้า และอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่ชายก็หันมาชวนน้องสาวว่า
วันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองดีไหม
ดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่ๆ ที่เราแต่งตัวเองได้
น้องป่านเห็นด้วย แต่ทั้งปอและป่านไม่เคยแต่งตัวกันเองมาก่อน เรื่องจึงไม่ง่ายอย่างที่คิด
แล้วเราจะใส่ชุดไหนกันดีล่ะคะพี่ปอ
น้องป่านสงสัย
เราต้องรู้จักหัดเลือกเสื้อผ้าเอง
พี่ปอบอก
วันนี้อากาศดี เราเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายสบายแล้วกัน
พี่ปอเสนอ
ดีค่ะ เพราะน้องป่านอยากใส่กระโปรงอยู่พอดี
น้องป่านเห็นด้วย
เอ แล้วเราจะเริ่มใส่อะไรก่อนดี ชุดชั้นในหรือถุงเท้านะ
พี่ปอเอ่ยอย่างไม่แน่ใจก่อนลงมือแต่งตัวด้วยการหยิบถุงเท้ามาสวมเป็นลำดับแรก ทำให้น้องป่านหัวเราะขำ
เราต้องใส่กางเกงในก่อนไม่ใช่เหรอคะ
น้องป่านพูดแนะ
จริงด้วยสิ มา พี่จะช่วยใส่ให้
พี่ปอเอื้อเฟื้อ
จากนั้นพี่ว่าเราต้องใส่เสื้อ อ้อ เวลาสวมเสื้อก็ต้องระวังอย่าใส่ผิดด้าน เอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังนะ
พี่ปอสอน พลางหยิบเสื้อมาสวม น้องป่านจึงหยิบเสื้อมาสวมเองบ้าง
เอ พี่ว่าดูแปลกๆนะน้องป่าน ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า นี่ไง เอาด้านในมาเป็นด้านนอกนี่จ๊ะ
พี่ปอเอ่ยทัก
จริงๆด้วยค่ะ น้องป่านใส่เสื้อกลับด้าน มีตะเข็บรอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วย <laughs>
น้องป่านขำตัวเอง จากนั้นพี่ปอก็หยิบกางเกงขึ้นมาสวม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตัวเอง
พี่ปอคะ พี่ปอกำลังเอาขาทั้งสองข้าง ใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะ
น้องป่านทัก พร้อมกับหัวเราะด้วยความขบขันในท่าทางของพี่ชาย ในที่สุดพี่ปอก็ใส่กางเกงได้อย่างถูกต้องเรียบร้อย ส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกัน
การแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรารู้จักฝึกหัดนะคะพี่ปอ
น้องป่านออกความเห็น
ใช่จ้า ดูสิ เราสองคนแต่งตัวกันเองก็ได้
พี่ปอเอ่ยอย่างภูมิใจพลางหันมามองตัวเองและน้องสาว
แต่น้องป่านว่ามีอะไรแปลกๆนะคะ
น้องป่านมองดูที่พี่ชาย ก่อนเอ่ยทัก พี่ปอหันมามองดูบ้าง แล้วต่างก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน เพราะทั้งสองคนใส่เสื้อสลับกันนั่นเอง
นั่นน้องป่านใส่เสื้อของพี่ปอนี่จ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า พี่ปอหัวเราะขำ
พี่ปอก็ใส่เสื้อของน้องป่านเหมือนกันนะคะ <laughs>
น้องป่านก็อดขำพี่ชายไม่ได้เช่นกัน ปอและป่านจึงต้องถอดเสื้อออกมาเปลี่ยนกันใหม่อีกครั้ง คราวนี้ทั้งคู่แต่งตัวได้เร็วขึ้น และสวมเสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างถูกต้อง ก่อนที่ทั้งคู่จะหยิบถุงเท้าขึ้นมาสวม จากนั้นสองพี่น้องจึงหันไปหยิบรองเท้ามาสวม แต่ทั้งสองก็ต้องพบกับปัญหา เพราะพวกเขาไม่เคยผูกเชือกรองเท้ามาก่อนเลย
การผูกเชือกรองเท้าเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเด็กๆอย่างเรานะคะพี่ปอ
น้องป่านบ่นขณะพยายามร้อยเชือกผูกรองเท้า จังหวะนั้นเองคุณแม่เดินเข้ามาเห็นพอดี จึงตรงเข้ามาสอนลูกๆทั้งสองผูกเชือกรองเท้าจนเสร็จเรียบร้อย นี่ลูกๆ แต่งตัวกันเองเหรอจ๊ะ เก่งจังเลย คุณแม่กล่าวชม ทำให้พี่ปอกับน้องป่านภูมิใจ
พวกเราขออนุญาตออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะคุณแม่
น้องป่านเอ่ยขอ ได้สิจ๊ะคนเก่งของแม่ แล้วอย่าลืมใส่หมวกกันแดดกันด้วยนะ คุณแม่กล่าวเตือน ทั้งสองพี่น้องจึงไปหยิบหมวกของตนมาสวม ก่อนที่จะวิ่งออกไปเล่นนอกบ้านกันอย่างมีความสุข
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานเกี่ยวกับการแต่งกายของพี่ปอกับน้องป่านสองพี่น้องนี้เป็นพี่น้องที่รักใคร่กันดีเลยใช่ไหมคะเด็กๆเราควรเอาเป็นแบบอย่างนะคะ เรามาดูหลักการติดกระดุมเสื้อหรือวิธีการติดกระดุมเสื้อกันนะคะ ข้อ 1 ดูตะเข็บของเสื้อว่าอยู่ด้านในหรือยัง ถ้ายังให้พลิกกลับด้านให้เรียบร้อย ข้อ 2 สวมแขนเสื้อทั้งสองด้าน โดยเริ่มจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนะคะเด็กๆ ข้อ 3 พับปกคอเสื้อให้เรียบร้อย ข้อ 4 จับรางดุมและเม็ดดุมให้ตรงกัน ข้อ 5 เริ่มติดกระดุมเม็ดแรกจากด้านบนสุดจนถึงเม็ดสุดท้าย จากนั้นตรวจดูความเรียบร้อยของการแต่งตัว คราวนี้เรามาเรียนรู้ที่จะดูแลเสื้อผ้าในขณะที่เราสวมใส่กันนะคะเด็กๆ ข้อ 1 ไม่เล่นให้เสื้อผ้าเลอะเทอะ ข้อ 2 ไม่ดึงหรือกระชากเสื้อผ้ากันในระหว่างเล่นกัน ข้อ 3 ไม่ขีดเขียนเสื้อผ้าให้เลอะเทอะนั่นเองนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเราได้อะไรจากการแต่งตัวเองหรือการติดกระดุมเสื้อเอง เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะ ข้อ 1 แบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ ข้อ 2 นักเรียนได้เรียนรู้จากหน้าที่ของตนเอง ข้อ 3 เกิดความภาคภูมิใจในตนเองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสวมเสื้อที่มีกระดุมกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ดูขั้นตอนการติดกระดุมเสื้อกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราต้องเช็คว่าเสื้อของเรานั้นตะเข็บอยู่ด้านในหรือด้านนอกนะคะ หลังจากเช็คแล้วก็ใส่แขนเสื้อเข้าไปนะคะ ทั้งสองด้านเลย นั่นก็คือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ เด็กๆ หลังจากใส่แขนเสื้อเข้าไปแล้วเราก็เช็คคอปกเสื้อค่ะ พับคอปกเสื้อให้เรียบร้อย หลังจากพับคอปกเสื้อให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เช็ครังดุมและก็เม็ดกระดุมให้ตรงกันทุกเม็ดเลยนะคะ เมื่อหลังจากเราเช็คแล้ว เราก็ ติดกระดุมตั้งแต่เม็ดด้านบนสุดจนถึงเม็ดล่างสุดเลยนะคะ เริ่มติดได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นการติดกระดุมเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ควรที่จะสวมกางเกงที่เป็นให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ เอาเสื้อเข้าในกางเกงให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในการติดกระดุมนะคะ เด็กๆ วันนี้ขอบคุณหนุ่มหล่อทั้งสองคนเลย สวัสดีครับเอายกมือสวัสดีค่ะ